วันนี้จะมาบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าแฟนๆลูกเพจเนี่ยทักมาค่อนข้างเยอะเลยว่าทำยังไงถึงจะได้ดูนุศราต้อมคำแข่ง เห็นแอดบอกว่ามันดูฟรีมันดูที่ไหนอะไรยังไง แล้ววันนี้จะมาบอกความท้าทาย เพราะเชื่อเลยว่าหลายคนไม่รู้ที่สำคัญนะคะ สัปดาห์หน้าเผลอๆนะ นุศราต้อมคำของเราเป็นกัปตันทีมด้วยหรือเปล่ามาฟังกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นุศราต้อมคำเซตเตอร์ในตำนานของทีมชาติไทยหรือว่าเจ็ดเซียนของเราเนี่ยไปแข่งขันอยู่ที่ All Pro Sport นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรายการเป็นลีกลีกหนึ่งของสหรัฐเลย หรือที่เรารู้กันก็คือ Athlete Unlimited นะคะ เป็นลีกที่ค่อนข้างท้าทายที่สุดตั้งแต่แอดดูมา เป็นลีกที่งัดศักยภาพของทุกคนที่ไปเข้าร่วมกันนะคะลีกเนี้ยได้มากที่สุดตั้งแต่ดูมาเลยนะ เพราะอะไรหลายคนไม่รู้แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีทีมใหม่ทุกคน มันจะมีทีมใหม่เกิดขึ้น และกัปตันทีมของแต่ละทีมเนี่ยจะเลือกตัวผู้เล่นเข้าไปอยู่ในทีมของตัวเองได้ โดยกัปตันทีมเนี่ยจะเกิดจาก 4 อันดับแรกของในรายการ คนที่เป็น 4 leader 4 อันดับแรกของในรายการที่ทำ point ทำสกอร์ทำคะแนนของตัวเองได้มากที่สุด4อันดับแรกจะขึ้นไปเป็นกัปตัน 4 สี 4 ทีม และเลือกลูกทีม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเซตเตอร์ ตำแหน่งหัวเสา ตำแหน่ง middle block ตำแหน่งลิเบโรเลือกใครก็ได้เข้าไปอยู่ในทีม ดังนั้นมันเลยเกิดเหตุการณ์แย่งชิงตัวผู้เล่น ในการเข้าไปอยู่ในทีมค่ะทุกคน เห็นปะ พูดแค่นี้ก็รู้สึกท้าทายเลยใช่ปะดังนั้นแต่ละกัปตันเนี่ย เลือกตัวผู้เล่น ใครคิดว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยที่มันเจ๋งที่สุดอะ ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรนะ คุณจะต้องเลือกคนแรกอะเข้าไป และรู้ป่ะนุศราต้อมคำอะ เป็นผู้เล่นที่ แม่เดลคูดเนี่ยเลือกคนแรก เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามันผ่านสีของแม่เดลคูดในการเป็นกัปตันทีมไปแล้วอะ คนต่อไปเนี่ยสีตัวไปกัปตันของทีมต่อไปเนี่ยยังไงก็เลือกนุศราต้อมคำแอดถึงบอกไงว่า คือถ้าใครถูกเลือกเป็นคนแรกๆอะมันก็เหมือนว่าตัวเองอะศักยภาพแบบเจ๋งอะแบบทำให้เพื่อนทำให้หัวหน้าทีมทำให้กัปตันทีมอยากเอาฉันเข้าไปอยู่ในทีม ถ้าใครถูกเลือกไปลำดับสุดท้ายมันก็อาจจะมองว่าแบบฉันไม่ดีหรือเปล่านิดนึงตัวเองก็ต้องพัฒนาต่อไปในแต่ละวีคแต่ละสัปดาห์นึกออกไหมแต่ประเด็นค่ะทุกคนตอนนี้นุศราต้อมคำอยู่อันดับที่ 5 อยู่อันดับที่ 5 ของรายการนะคะ ก็คือนุศราทำไป 503 total point นะคะ ตอนนี้มี 503 คะแนน อันดับ 1 คือแม่เดลาคูดเลย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ทีมเดียวกับนุศรา อันดับ 2 บริทานี ก็อยู่ทีมเดียวกับนุสรา อันดับ 3 นะคะเคล่า อันดับ 4 โคจิมะลิเบโรจากญี่ปุ่น อันดับ 5 นุศราต้อมคำ1ใน 4 อันดับหลังจากจบสัปดาห์นี้จะขึ้นไปเป็นกัปตัน คือกัปตันจะหมุนเวียนไปอย่างที่แอดบอกคืออันดับที่1ถึง4จะขึ้นไปเป็นกัปตันแทน ใครอยู่อันดับที่1ถึง4ใครทำอันดับตัวเองขึ้นไปอยู่1ถึง4ก็จะเป็นกัปตันไปเรื่อยๆ แล้วก็เฟ้นหาลูกทีมที่จะเอาเข้าทีมไปเรื่อยๆ ก็รอดูค่ะว่านุสราอันดับ5เนี่ยจะขึ้นไปเป็นอันดับ4ได้ไหม ถ้านุสราขึ้นไปเป็นอันดับ4ได้นะ ก็จะเป็นกัปตัน1สีเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งของแม่เดอละคูดละกัน แต่ก็ไม่รู้นะว่านุสราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่4ได้ไหม เพราะตอนนี้เจเจของเราอยู่อันดับที่5 เป็นเซตเตอร์ที่คนเลือกเป็นอันดับแรกของการเลือกตัวผู้เล่นเข้าไปอยู่ในทีม อันเนี้ยไม่ได้แบบไม่ได้พูดเพื่อจะอยากให้ทุกคนไปดูนะ แต่มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะเพราะปีเนี้ยมันถ่ายทอดสดดูฟรีทางวอลเลย์บอลเวิลด์วอลเลย์บอลทีวีดังนั้นนะตอนเนี้ยขอบอกก่อนเลยก่อนที่จะไปบอกคะแนนว่าทำไมมันถึงท้าทายสุดโหดสุดเจ๋งขนาดนี้ มาฟังวิธีการเข้าไปดูนุสราแบบฟรีๆกัน 1. โหลดแอปพลิเคชันวอลเลย์บอลทีวีหรือว่าพิมพ์ว่า VBTV นะคะ โหลดเข้าไปปุ๊บสมัครสมาชิกค่ะทุกคน สมัครไปเป็น member ของวอลเลย์บอลเวิลด์เลย สมัครไม่เสียเงินนะคะ แค่สมัครเข้าแบบเข้าสู่ระบบเท่านั้นน่ะ ใครมี account ตัวเองอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีก็เชื่อมต่อผ่าน Facebook ก็ได้ ผ่าน Apple ID หรือผ่านอะไรที่เขามีข้อกำหนดก็ได้ก็คือฟรีนะคะ และ ก็เข้าดูได้เลยค่ะ มันจะมีหน้าวอลเลย์บอลทีวีเนี่ย มันจะเป็นหน้าแบบหน้ามีการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เวลาการแข่งขันเนี่ยมันจะบอกชัดเจนเลย มันจะมีปีนี้ของ i l Limited เนี่ยจะขึ้นเป็นสีชัดเจนระหว่างสีม่วง สีฟ้า สีเหลือง และสีส้มนะคะ คือถ้าเวลาการถ่ายทอดสดชัดเจนปุ๊บทุกคนเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ดูฟรีได้เลย และชัดซะยิ่งกว่าชัด ชัดจนไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรชัดกว่าวอลเลย์บอลเวิลด์ถ่ายทอดสดแล้วแหละค่ะ และเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนทั่วโลกดูฟรี ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แค่อยากบอกให้ดูว่าลีกที่ท้าทายเขาเป็นกันแบบนี้ และอ่ะบอกแล้วนะ เข้าไปดูเข้าไปสมัครกันนะคะ และความท้าทายต่อจากนี้คืออะไรรู้ไหม แต่ละสัปดาห์หลังจบสัปดาห์นั้นๆใช่ปะพอเราได้กัปตันทีมมาปุ๊บเลือกลูกทีมการรับของลูกทีมก็น่าดูมากว่า แต่ละทีมเนี่ยคนที่เป็นกัปตันจะเลือกผู้เล่นคนไหนเป็น step แรกแล้วมันจะเกิดการแย่งชิงแบบมันจะมีการนั่งโต๊ะสีสีทุกคนก็คือสีทอง สีส้ม สีฟ้าและสีม่วงใช่ปะมันก็จะแบบอุ๊ยทีมนี้เลือกนุสราต้อมคำไปแล้วหรอแบบมันจะมีการถอนหายใจมันจะมีสีหน้าของกัปตันแบบเนี้ยมันซึ่งแบบว่า เจเจเรานุศราต้อมคำของเราคือแบบสุดยอดทุกคนต้องแย่งกันทุกคนต้องแบบทำท่าถอนหายใจเพราะอีกคนนึงกัปตันที่ถูกเลือกเป็นลำดับแรกอะได้เลือกนุศราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรสนุกอะและเมื่อเลือกลูกทีมเข้ามาอยู่ในทีมของตัวเองได้แล้วจะมีเวลาฝึกซ้อมแค่2วันเท่านั้นและเริ่มการแข่งขันเลยดังนั้นแต่ละทีมเนี่ยทุกสัปดาห์ที่ มีการ เลือกผู้เล่นเข้ามาในทีมเนี่ยซ้อมแค่2วันนะแล้วก็แข่งเลยนะคะ ดังนั้นนะทีมที่มันชนะของแต่ละสัปดาห์คือที่สุดและคือการรู้ใจกันมากที่สุดคือการปรับระบบทีมคือการเข้ากับทีมได้มากที่สุดแล้วก็รู้ตัวผู้เล่นดังนั้นอ่ะมันอาจจะมีการเลือกผู้เล่นที่ซ้ำๆกันอย่างเช่นแม่เดอลาคูดเนี่ยถ้าได้เลือกผู้เล่นเป็นลำดับแรกอ่ะ แม่เดอก็จะเลือกนุศราต้อมคำเข้าไปเป็นคนแรกเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานฉันเชื่อใจเธอและฉันก็ไม่ปล่อยนุศราต้อมคำให้ทีมสีไหนเด็ดขาดนอกจากว่าแม่เดราคูดจะเป็นกัปตันอันดับที่2ก็อาจจะพลาดนุศราต้อมคำไปเพราะว่านุศราอาจจะถูกเลือกในกัปตันคนแรกไปแล้ว โอ้โหแค่พูดแค่นี้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วค่ะต้องดูจริงๆอ่ะฟังดีๆนะและคะแนนเนี่ยในการได้มาของแต่ละคนเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างในการที่จะได้คะแนนสะสมของในรายการเนี้ยที่อยู่ของแต่ละอันดับเนี่ยซึ่งตอนนี้นุศราอยู่อันดับที่5ของรายการบ้าไปแล้วอะเซตเตอร์อะไรโคจิมะก็อันดับ4ลิเบโรอะไรโอ้โหเอเชียเราไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงขอคร่าวๆแล้วกันนะคนที่ได้ MVP ของแต่ละแมตช์ด้วยนะแต่ละแมตช์นะหลังจบแมตช์การแข่งขันใครได้ MVP ที่1จะมี MVP 3นะมี 1-3 ในเรียงลำดับไป MVP 1บวก60คะแนน MVP 2บวก40คะแนน MVP 3บวก20คะแนนใครเสิร์ฟ ace ได้บวก12คะแนนใครเสิร์ฟเสียลบไป8คะแนนใครเกมบุกได้บวก8คะแนนใครบุกแล้วพลาดลบไปเลย12คะแนนใครเซตได้บวก1เซตผิดพลาดลบ12โอ้ my god ใครขุดได้บวกไป5แล้วก็ไม่มีคะแนนลบของการขุดเกมรับใครรับจากลูกเสิร์ฟของฝั่งตรงข้ามได้รับดีนะบวกไป2รับพลาดลบ12และถ้ารับแล้วทำให้เกมบุกอันนั้นอะตัวเองทีมตัวเองอะได้สกอร์ตัวบุกได้สกอร์อีกบวกไปอีก1โอ้โห เกมบล็อกค่ะบล็อกดีบวก12แล้วก็ไม่มีคะแนนลบและสำหรับตัว middle block เองเลยนะถ้าบล็อกได้ก็คือบวกอีก2นะคะไม่มีคะแนนลบเหมือนกันคือคะแนนค่อนข้างยิบย่อยนี่คือลีกนี่คือรายการ Athlete Unlimited ของ All Pro Sport ที่แอดรู้สึกว่า เนี่ยแหละความเป็นนักกีฬาความที่ห้ามหยุดพัฒนาเด็ดขาดเพราะถ้าหยุดพัฒนาปุ๊บ คุณก็ไม่มีหัวหน้าทีมที่จะเลือกคุณเข้าไปในทีมแบบอันดับต้นๆน่ะมันก็เฟลนะมันก็อาจจะรู้สึกถึงจิตใจนะว่า ทำไมทีมสี่กัปตันทั้ง4ทีมเนี้ยแบบจะมีใครเลือกฉันเป็นคนแรกจะมีใครเลือกฉันเป็นอันดับที่2อันดับที่3อันดับที่4คือจะมีใครเลือกฉันเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักอะ ของการแข่งขันเข้าใจปะ ถ้า เลือกผ่านผู้เล่นตัวหลักไปแล้วอ่ะมันก็ต้องมาเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยแมตช์ที่ผ่านมาคือฉันทำแบบไม่เข้าตากัปตันใน กัปตันคนอื่นๆหรือเปล่าฉันถึงแบบไม่ได้ถูกเลือกเป็นลำดับต้นๆมันทำให้ลีกเนี้ยโคตรแบบงัดศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้ดีมากดังนั้นบอกแล้วนะต้องดูนะคือถ้าไม่ดูนี่ จะคุยกับทุกคนไม่รู้เรื่องนะโหลดแอปพลิเคชัน VBTV ของ Volleyball World นะคะทางการนะเป็นแอปพลิเคชัน Official เลยนะคะแล้วก็สามารถดูได้เลยซึ่งนุศราต้อมคำจะแข่งขันวันพรุ่งนี้วันที่8ตุลาคมแข่งเช้าเหมือนวันนี้เลยแข่ง6โมงเช้าใครตื่นไปเพื่อจะไปทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้ใครตื่นเช้าก็ดูได้6โมงแต่ละสัปดาห์ตารางการแข่งขันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและทีมของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็รอดูว่าสัปดาห์หน้านุศราจะขึ้นมาเป็น ผู้เล่นที่อยู่อันดับที่4หรือเปล่า1ใน4เพื่อจะเป็นกัปตันทีมหรือจะอยู่อันดับที่5เนี่ยแล้วก็ดูว่ากัปตันทีมคนใหม่ใน4ทีมเนี่ยจะเลือกนุศราเป็นคนแรกทีมใครจะได้ถูกเลือกมันจะมีการแย่งชิงอ่ะ ไม่พูดมากแล้วค่ะรอดูกันเอาเองว่าลีกที่มันท้าทายมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนฟังแล้วรู้สึกอย่างไรอยากดูกันแล้วใช่ไหมต้องโหลดนะคะ VBTV นะคะทุกคนได้ดูนุศราต้อมคำแข่งมาแล้วบ้างหรือยังแล้วฟอร์มเป็นอย่างไรเล่าสู่กันฟังหน่อยถ้าถามแอดนะ ทุกอย่างยังเป็นคนดีคนเดิมยังเป็นเซตเตอร์ในตำนานยังเป็นเซตเตอร์ที่ ทำได้ไงอ่ะเป็นเซตเตอร์ที่เซฟแบบนี้ได้ไงอ่ะนักกีฬาในทีมเพื่อนในทีมคือชื่นชมนุศรากันหมดทำได้ยังไงพูดแล้วก็ขนลุกนะคะห้ามพลาดนะบอกแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุศราต้อมคำและนักกีฬาไทยทุกคนในการไปลุยลีกต่างประเทศขอให้งัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ด้วยค่ะรักษาสุขภาพกันด้วย ห้ามพลาดทุกคน